สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดื่มกาแฟกันนะคะ มาดื่มกาแฟกันเหมือนเดิมนะคะ อันนี้มี ขนมแบบ ของฝากจากเมืองตรังนะคะ เขาจะเป็น เค้กอันนี้เขาเรียกว่า เค้กที่ขึ้นชื่อ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านเขาคิดค้นจากสูตรของ เรียกว่าประจำ ของอำเภอตำบลเลยนะคะ อันนี้ก็เมื่อก่อนเขาก็เรียกโอท็อปนั่นแหละ เพื่อนๆดูซิเนี่ยสีสันเขาน่าทานไหม แล้วก็เป็นขนมชั้นนะคะ ขนมชั้น ดอกไม้สวยหรูอีกแล้วนะจ๊ะ เนี่ย ดอกอะไรเอ่ย สวยงามเนาะ งามจนไม่อยากจะ กล้า ไม่กล้าทานกันเลย <laughs> เพื่อนพิมพ์ก็กาแฟดำเหมือนเดิมนะจ๊ะ เป็นลองช็อตนะคะ ลากน้ำยาวๆนิดนึง วันนี้ดื่มแบบเข้มๆ 2ช็อต แล้วก็ไม่เติมน้ำร้อนเลยนะคะ เป็น ดึงน้ำจากเครื่อง จะหอมๆ กลิ่นไหม้ๆสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ดูเหมือนมีนมนะ จริงๆไม่มีนมนะ เป็นครีมม่าค่ะเพื่อนๆ ดื่มกันเลยจ้า สุดยอดเลยจริงๆนะจ๊ะ เพื่อนพิมพ์ก็จะชิมขนมชั้นก่อนเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะ หาช้อน หาช้อน <laughs> เหมือนเดิม ลืม ไป พาเดินซะงั้นนะ ขนมชั้นก่อนดีไหม ขนมชั้นก่อนเนาะ สีนี้แหละ โอ้ มีใบตองด้วยอ่ะ อ๋อ ใบเตย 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 จืด นี่ครับเพื่อนๆ ขนมชั้น อร่อยมากเลย ไม่มันมาก หอมแบบ ใบเตยนิดนึง แล้วก็ เฮ้ยอะไรนะ นมแมวป่ะจ๊ะ หอมหอมอ่ะ ดู จับกล้องมือเดียวค่ะเพื่อนๆ จับกล้อง กล้องก็เลยสายไปสายมาเนาะ <laughs> อร่อยกาแฟอร่อยมาก ลองเค้กสักหน่อย เพื่อนๆทานกาแฟกันหรือยังคะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมพ์ขออนุญาตไปเตรียมตัวนะ เดี๋ยวลูกค้าจะมาจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ